สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ พอดีคุณสุไลฟ์ก่อนไปส่งหลาน วันนี้หลานตื่นสาย ย่าถือโอกาสเลย <laughs> นึกว่าเขาหยุดนะ เห็นเขาเงียบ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 นึกว่าเขาหยุดเลยไปปลุกเขาว่า เอ้าหนู แล้วหนูไม่ไปโรงเรียนเหรอ เขาบอกไป <laughs> พยักหน้าว่าไปเรานึกว่าหยุดเอาดีใจ <laughs> โอเค วันนี้คุณสุก็มีผลงานใหม่นะคะ ผลงานใหม่ก็คือตัวใบผักแว่นสีเทาเงินนะคะ พอดีแล้วเสร็จคุณสุก็เลยใส่ผ้าถุงป้ายหล่อผ้าถุงป้ายมาใหม่ด้วยนะคะ วันนี้นะ เนาะ ทุกอย่างใหม่หมดนะวันนี้นะ เลยสดชื่นแต่ คุณสุนั่งสอยซับเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือด้านหลังหนังนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ คุณสุถักตัวนี้3536นะคะ นะ ใส่ซับตัวเทาเงินนะคะ ตัวเทาเนาะ หุ่นตัวนี้34นะคะ ก็34 35 36ก็ใส่ได้แต่ก็ดูผอมไปหน่อยหนึ่งนะ โอเค สุทำคอโอ้ฝ่าจะได้นะ ใช้เวลามากนะคะแขนนางก็สวยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหมุนให้รอบทิศทาง เพราะว่าคนสวยต้องสวยทั้งหน้าทั้งหลังใช่ไหม พอดีเขาอกตัวเล็กนะหุ่นตัวเล็กเขาก็เลยแบบนะไอ เขาก็เหลือนะเพราะว่ามันเป็นไซส์35 36นะคะคุณสุก็ เรียบร้อยนะคะ ใบผักแว่นของคุณ3จุด จุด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 นะคะนะคุณสุก็เรียบร้อยตามที่ต้องการแต่ความยาวจะเป็น21นะคะ พอดี มันไม่ลงดอกนะคะ นะคือเขาจะเอา20แต่มันไม่ลงดอกคุณสุต้องทำให้มันลงดอกนะคะนะ ซับไหนก็เรียบร้อยนะคะ ใส่ไม่กี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะไม่ซักนะคะเพราะเลยฟ้าปิดๆนะคะฝนปล่อยๆวันนี้คุณสุคาดผมนะคะ คาดผม นะปักดอกมะลินะคะ วันนี้มะลิบานดอก <laughs> หอมเฉียนะคะนะคุณสุใส่เสื้อต่อดอกนะคะลายเดียวกันกับอยู่ในหุ่นนะคะแต่ <laughs> ลายเดียวกันคุณสุเป็นสีชมพู ST18 นะคะ ST18 คุณสุให้ดู เป็นไหมตัวนี้นะคะนะ ไหม18นะคะ18ผอมแล้วไม่ก็ คุณสุก็ถัก ไม่ก็ ตัวนี้ค่ะไหมจำปีเขาจะนุ่มๆเป็นของตัวนี้นะคะ <laughs> บอกผิด วันนี้คุณสุใส่ผ้าถุงป้ายตัดสำเร็จนะคะ ป้ายตัด ผ้าถุงตัดป้ายนะคะ ตัดเรียบร้อยนะ อัดกาวเรียบร้อยนะคะ ผูกเชือก <laughs> ใส่ตะขอนะคะ ใส่ คุณสุจะให้ตะขอไป นะคะสุปรับ นะคะวันนี้คุณสุใส่หุ่นให้นางก็คือสีเทา วันนี้มีผลงานใหม่นะคะ ผ้าถุงตัดป้ายนะคะ งานขิดข้าวหลามแล้วก็ปักนกยูงลำแพนนะคะ เป็นนกยูงทั้งตัวเลยนะคะ ปักทั้งผืนนะคะ ตัวนี้เป็น นกยูงเป็นสีแดงแล้วก็ปักสีโอรสอันนี้นกยูงสีน้ำเงินปักสีแดงแล้วก็ นกยูงสีชมพูนะปักสีน้ำเงินนะคะ ก็คือหางนางใช่ไหมฮะหางนางเนาะ โอเค วันนี้วันอังคารที่ 18 นะคะอังคารที่ 18 <laughs> เมย์คุณ สุพรรณีใช่ไหมคะ โชคดีเขาบอกว่าโชคดีที่ได้คบคุณสุ <laughs> เพราะว่านึกถึงคุณสุนะคะนึกถึงคุณสุนะคะ เขาโชคดีเนาะโชคดีได้ลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ ลอตเตอรี่ก็ 5-6 หมื่น นึกถึงคุณสุนะคะนึกถึงกทแล้วคุณสุก็คือ30อยู่แล้วนะคะ คุณสุขับคันนี้130นะมันก็ไม่ได้3ตัวเนาะ <laughs> แต่คุณสุไม่เล่นก็เลยไม่ได้เนาะก็ถือว่าไม่ขาดทุนเนาะ คุณสุนีเขาคุณสุพรรณีบอกว่าจะ ซื้อสร้อยมาให้คุณสุใส่ ล็อกเก็ตคุณยายใช่ไหมคะเพราะว่าสร้อยคุณสุโดนแป้งโดนเครื่องสำอางเขาจะดำใช่เพราะส่วนนี้เขาขาวก็เป็นทองคำขาวนะฮะงั้นคุณสุซื้อ590นะคะ <laughs> สร้อยพุทโธสร้อยนโม นครศรีธรรมราชสร้อยนโมนะคะ จะฝากมาให้คุณสุว่าโอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคุณสุรีบปฏิเสธว่าไม่ต้องฝากมาให้ขอบคุณมากเก็บไว้เหอะเก็บไว้เก็บไว้ เขาก็เลยต้องโทรมาเพื่อให้คุณสุรับให้ได้โทรมาบอกว่า คุณสุอย่าปฏิเสธเลยเพราะว่าเขาถูกหวย <laughs> คุณสุก็ดีใจด้วยนะคะยินดีด้วยที่ถูกหวยเนาะคนไหนได้อะไรก็ดีใจนะคะแต่ถ้าเรามีความสุขในสิ่งที่ได้แต่เราอย่าเผื่อใจไว้ในสิ่งที่เราเสียเหมือนกันนะคะเพราะว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยก็แค่เกิดดับนะคะสุขก็อยู่ไม่นานทุกข์ก็อยู่ไม่นานเนาะแต่โอเคช่วงนี้เราอาจจะดวงดีที่ได้ในปัจจัยในสิ่งที่เราต้องการและเราได้มาจับจ่ายใช่ไหมคะความสุขของมนุษย์ก็คืออะไรนะคะการมีทรัพย์นะหนึ่งการมีทรัพย์สองการใช้ทรัพย์นะ <laughs> นี่ความสุขของมนุษย์นะของฆราวาสนะของฆราวาสไม่ใช่ของพระนะของฆราวาสก็คือสุขในการมีทรัพย์นะคะนะเป็นสุขเบื้องต้นแล้วก็สุข ที่สองคือการใช้ทรัพย์นะคะแล้วก็สุขในการประกอบอาชีพสุจริตใช่ไหมคะ แล้วก็สุขอะไรคะสุขที่ไม่มีหนี้เนาะ นะคะคือความสุขของฆราวาสนะคะและสุขของพระสงฆ์ล่ะคะ สุขของพระสงฆ์มีข้อเดียวเนาะ ถ้าปฏิบัตินะคะ มีข้อเดียวที่พระสงฆ์ต้องแสวงหานะคะถ้านอกเหนือจากข้อนี้แปลว่าไม่ใช่แล้วนะ <laughs> ไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องนะคะพระพุทธเจ้าตรัสว่าสุขของพระสงฆ์ก็คืออะไรคะจิตที่สงบนะคะข้อเดียวเลยนะคะข้อเดียวนะคะโอเค งั้นเราเป็นฆราวาสเราก็ยังสุขในการมีทรัพย์อยู่นะคุณสุพันธ์นี้ก็เลยมีสุขในการมีทรัพย์ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยมากเลยนะคะนะเขาบอกว่าใครได้ดีย่อมยินดีกับเขานะอย่าไปอิจฉานะเดี๋ยวเกิดกรรมใหม่ทันทีนะคะ <laughs> ถ้าเรายินดีด้วยก็คืออนุโมทนานั่นแหละค่ะฮะอนุโมทนาก็คือการยินดีด้วยในสิ่งที่ทำนะคะสิ่งที่ได้นะคะ ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะคนไหนโชคดีนะคะคุณสุก็ใส่สีชมพูกะปินะคะตัวนี้เป็นชมพูกะปินะคะนะตัดสำเร็จเรียบร้อยนะคะ250บกมาการขายของซะเลย <laughs> พูดปนกันนะคะสุจะไม่มีแบบ เป็นจิตลักษณะหรือตั้งหน้าตั้งตาขึ้นมาคือขายลุงสุจะคุยหลากหลายนะคะวันนี้ก็คือใบผักแว่นเสร็จเรียบร้อยนะสวยจ้ะว่าจะใส่ให้ชมแต่มันก็ไม่เข้ากับวันนะ มันเข้ากับวันก็จะใส่ชุดนี้สุชอบชุดนี้นะคะทั้งชุดเลยนะคะชอบชุดนี้นะคะแต่วันนี้เนาะวันอังคารใส่ชมพูสักหน่อยนะคะอากาศเย็นๆเมื่อคืนฝนตกนะคะ <laughs> รีบไลฟ์เพราะเดี๋ยวไปส่งหลานนะคะอันนี้ก็เสื้อของพี่หน่อยนะคะพี่สุชดาซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะพี่ค่ะแล้วผ้าถุงก็สีเดียวกันกับคุณสุนะสีชมพูกับปินะคะ มาใหม่นะคะเพิ่งแกะนะคะเป็นผ้าถุงที่มาใหม่เพิ่งมานะคะเพิ่งมาแล้วขายวันนี้แล้วค่ะ <laughs> จะขายวันนี้นะคะ เกินไปเกินมาไม่ขายสักทีอะไรอย่างนี้นะคะโอเคคุณสุเริ่มตัวใหม่นะคะเป็นดอกมะลิตัวเล็กๆนะคะอก33นะคะแค่สวมหัวได้พอนะคะคุณสุหาคือ หน้า4หลัง4แขน3นะคะเดี๋ยวดอกมะลิเขาก็จะบานออกเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็ตัวใหญ่เองนะคะเพราะว่าถ้าเราหาเยอะมันคุมยากนะคะเพราะว่าเขาตัวใหญ่เขาตัวเล็ก <laughs> ไซส์32 33ตัวเล็กไงคะนะคะคุณพี่หรือคุณป้าเขาตัวเล็กอะ คุณสุก็ยังจำลูกค้าไม่ได้หรอกค่ะแต่รับปากว่า เห็นว่าจะใส่เข้าพรรษานะคะพอดีถักให้คนอื่นไม่ได้พอดีมีไหมแค่2ม้วนนะคะเลยต้องถักให้คนที่ตัวเล็กๆ <laughs> ไหมสีขาวมีปัญหาทุกโรงเลยก็คือ ไม่มีขายมันมีแต่แบบที่ไม่ คือที่ไม่ตีเกลียวถ้าไม่ตีเกลียวเวลารีดเขาไม่พิ้วตัวนะคะคุณสุก็เลยไม่ค่อยชอบเลยชอบไหมที่ตีเกลียวนะคะเวลารีดเขาจะประมาณนี้นะคะเขาจะมีความแบบ เบาแต่ ผิวตัวนะคะนะ อันนี้ใส่น่าจะสบายเนาะ <coughs> ถักแล้วก็อยากใส่นะโอเค ส่วนผ้าถุงตัวนี้นะคะสวยมากนะคะเป็นงานปักนะคะเป็นงานปักเครื่องนะคะ เป็นฝ้ายนะคะ เป็นฝ้ายตัวที่ปักเป็นฝ้ายนะคะ ก็นิ่มๆนะคะใส่สบายๆนะคะสุก็ ใส่เข็มกัดแล้วก็เชือกผูก <laughs> พับหัวลง <laughs> แล้วก็กัดเข็มกัดนะคะกัดเข็มกัดวันนี้ก็กัดเข็มขัดสีน้ำตาลนะน้ำตาลมุกเนาะ มาขายซะเลยเนาะเดี๋ยวไปส่งน้องกัปตันไปโรงเรียนเนาะโอเคธรรมะก็พูดไปหน่อยหนึ่งแล้วนะ <laughs> ธรรมะก็อิงปัจจุบันนะคะคุณสุก็จะพูดเวลามีเรื่องอะไรคุณสุก็ไหลไปเรื่องนั้นแหละค่ะ คือคุณสุจะไม่มีคิดล่วงหน้าไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรนะคะมันเล่าสู่กันฟังว่าสนทนาธรรมกันเนาะ คุยกันประมาณนี้นะคะโอเค เรามาผืนแรกเลยอันนั้น นะคะนิ่มๆนะคะอบแห้งเรียบร้อยนะคะ ผืนนี้นะคะสีชานมนะคะอมน้ำตาลนิดๆนะคะ งานเรียบร้อยนะคะงานเรียบร้อยผืนไหนไม่เรียบร้อยเดี๋ยวคุณสุส่งกลับนะคะส่งกลับแล้วเปลี่ยนมาใหม่นะคะ ประกาศเรียบร้อยนะคะ250 บาทนะคะเพิ่งมานะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ สีชานมนะคะสีส้มอิฐนะคะ เนาะสวยๆนะคะผืนแรกเนาะ นิ่มๆแล้วนะคะอบผ้าแห้งอบแห้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ250 บาทอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ สีแดงนะคะ หัวแดงข้างในเป็นแดงช้ำนะคะ แพรวากาฬสินธุ์นะคะแพรวากาฬสินธุ์ของเรานะคะ ตัดเรียบร้อยอัดกาวเรียบร้อยนะคะสู่ให้ตะขอไปคู่หนึ่งนะคะ250 บาทนะคะ ใครจะให้เป็นของสัมมนา <laughs> เขาเรียกอะไรคะ เรียกอะไรเวลาเรางานแต่งงานอะไรนะคะหรือเวลาญาติมาเอาอย่างนี้ให้ญาตินะคะเขาจะได้ใส่ได้เลยนะคะ250 บาทเนาะ สีพื้นพันเหมือนเขาว่านะ <laughs> แพรวานะคะแพรวากาฬสินธุ์เรานะคะอบแห้งเรียบร้อยนะคะ อัดกาวให้เรียบร้อยนะคะสียอดฮิตของคุณสุก็คือ สีเม็ดมะขามนะคะแดงแดงตับเขาเรียกแดงตับนะ <laughs> แดงช้ำเลือดช้ำหนองนะคะสวยมากนะคะ โอเค250 บาทนะคะคุณสุมีสีละ2ผืนนะคะใครเร็วก็ได้ใครไม่เร็วก็จบ เอาลายใหม่แล้วอู้สีเขียวมะนาวนะคะ สวยมากนะคะ นิ่มๆนะคะรอบนี้อบแห้งโอเคนะคะอบแห้งใช้ได้เลยนะคะ นิ่มๆงานฝ้ายเรานะคะใส่สบายๆนะคะ ใส่สบายไม่มีดิ้นนะคะไม่มีดิ้นนะคะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ นะคะลายนี้สวยเนาะ มีสองผืนนะคะเขียวมะนาวนะคะ สีนี้ก็สวยค่ะ น้ำตาลไหม งานขิดยกนูนขึ้นนะคะแปลว่าเป็นฝ้ายเส้นเล็กๆนะคะไหมแจ่มฝ้ายฝ้ายแจ่มไหมนะคะ250ผืนนี้สวยมากนะคะ นะคะอัดกาวแล้วเงาเนาะ สวยดีนะคะเป็นฝ้ายเยอะมันเลยนิ่มนะคะ โอเค มาพูดถึงลายนกยุงลำแพนเรา ลายนกยุงนกยุงขิดนะคะเพิ่งมาใหม่นะคะเป็นสินค้ามาใหม่ ปักนะคะ อันนี้สีไผ่นะคะ สีไผ่นะคะ250 บาทนะคะ สีไผ่สวย ค่ะไผ่แต่เขาขิดตรงนี้ด้วยสีส้มนะคะ เขาเลยเก๋นะโอเค ชมพูค่ะนะคะ ชมพูอมม่วงเดี๋ยวงานนี้คุณสุจะรีดให้ใหม่นะคะ รีดให้ใหม่นะคะถ้ารีดไม่ผ่านคุณสุจะส่งกลับโรงงานนะคะ โอเคนกยุงลำแผนนะคะจะแจ้งโรงงานไปแล้วนะคะ เฉพาะสีนี้เป็นเฉพาะสีนี้นะคะ เวลาปักเยอะๆเวลาเข้าเครื่องแล้วเครื่องมันกระตุกค่ะนะคะ ต้องเข้าใจงานด้วยนะคะ เขาก็พยายามเหมือนกันนะคะ มันปักทั้งผืนไงคะ พอปักทั้งผืนเครื่องเขาจะกระตุกนะคะ แต่ข้างในก็เรียบร้อยอยู่นะ นี่สีน้ำเงินหรือสีขาวนะคะ นะคะ นิดๆหน่อยก็หยวนๆนะ250 บาทนะคะแต่เดี๋ยวสุจะลองเอาเตารีดรีดดูนะคะ จะได้ตังค์เนาะ สุดแสนจะลำบาก อันนี้สีแดงแดงแต่เขามีชมพูและนกยุงเขานะคะ ตัวนกยุงก็คือสีเหลืองปักด้วยน้ำเงินหางเขานะคะสีน้ำเงินปักด้วยเหลืองแล้วก็ สีน้ำเงินปักด้วยชมพูเนาะขิดเขาก็มี3สีเหมือนกันเท่ากับนกยุงนะคะ นะ สวยมากนะคะนิ่มๆเป็นผ้านิ่มๆนะคะ ไม่มีความแข็ง สีนี้ยิ่งสวยเนาะ ชมพูนะคะเข้ากับวันนี้เลยนะคะ ชมพูกะปิชมพูอมม่วงนะคะ สุดต้องเหน็บเข้าข้างหลังนะคะ เห็นไหมคะสวยไหม สวยเนาะ สวยมากเลยนะคะ ชอบนะคะชอบ ชมพูอมม่วงค่ะนะคะ เพื่อออกสวยนะ ข้างในเขาเป็นสีเข้มๆนะคะ250 บาทนะคะคุณสุมีสีละ2ผืนเองนะคะ ได้มาแค่นี้ก็ขายแค่นี้แหละค่ะนะคะ ได้มาแค่ไหนก็ขายแค่นั้นนะคะ แล้วก็สีฟ้าค่ะ มีทุกสีเลยนะคะ สีฟ้าก็สวยนะ นิ่มๆนะคะ ไม่แข็งนะคะอบแห้งเรียบร้อยนะคะนิ่มๆนะคะ ใครยังไม่ได้นกยูงปักทั้งผืนค่ะ นะงานปักก็โอเคเลยนะ250 บาทไหนจะอัดกาวไหนจะตัดอีกเนาะ ไปทำเองไม่ได้หรอกค่ะนะคะเราทำไม่ได้โอ้สีนี้แดงนะคะ ชิป <laughs> มีม่วงได้ สวยจังเลยดีไซน์ใช้ได้ โอเคนะคะ250 บาท นกยูงหมดแล้วค่ะนะคะ ใครเร็วก็ได้เนาะใครไม่เร็วก็จบไป ทีนี้มาลายเดียวกันที่คุณสุดใส่นะคะสีเม็ดมะขามค่ะนะคะ เม็ดมะขามนะคะ งานเขาสวยมาก ดูดอกเขาโนนขึ้นมา งานดอกปักโนนขึ้นมานะคะไม่ใช่งานแต้ม นะคะเป็นงานทอนะคะ เขาเกรียมสีนะคะ สีเม็ดมะขามนะคะ250 บาทนะคะ แล้วก็สีไผ่ค่ะ สีไผ่นะคะ สีไผ่ก็สวยเนาะ ถือเป็นคนชอบสีไผ่นะคะ250 บาท สีผู้ดีอังกฤษมาละสีเทา นะคะ เข้าเดี้ยเลยนะคะ250 บาทนะคะลายนี้สวยนะสวย ลายนี้เขาเพิ่งตัดมาแต่คุณซูมีขายเป็นผืนนะ ลายนี้ตอนนี้เขาเพิ่งตัดมานะคะ สีฟ้าค่ะนะคะ250 บาทนะคะ สุไปเร็วๆนะเพราะต้องไปส่งหลาน หน้าที่เยอะนะ <laughs> นี่สีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินขามน้ำเงินสีน้ำเงินเลยแหละนะ250นะคะ คุณสุจะให้ ตะขอไป2 อันนะคะถ้าใครไม่ใส่ตะขอก็ใส่เข็มกัดคุณสุนะคะ ใส่เข็มกัดมันไหลคุณสุทำล้วนไป ผูกรวมไป มาแล้วค่ะ สีครามตัวจริงเมื่อกี้น้ำเงินนะ สีครามนี่รู้สึกเขาสวยนะ ขึ้นดี เอาไปตัดได้นะคะตัดสำเร็จได้นะคะช่างเขาจะลดให้ เขาอัดผ้ากาวมาแล้วเขาล็อกแค่หัวออก สีทองเงิน นะคะโอเคจบ ตอนนี้ก็ว่าด้วยสีดำนะคะ สีดำนะคะ สีดำมาลายไหนบ้างนะคะ สีดำงวดนี้อัด นิ่มมากนะคะ อัดอบแห้งนิ่มมาก นะคะ ลายสามเหลี่ยมแพรวานะคะ ดำดำล้วนนะคะฟืมดำทอดำนะคะ250 บาทนะคะ แล้วก็ ดำเหลียบๆนะคะ เป็นงานหรูๆนะ งานหรูๆ หรูได้สบายเลยนะคะ นะคะ250 บาทนะใครได้ไปก็แต่เที่ยวนี้จะนิ่มมากนะคะ ทีนี้อบแห้งได้นิ่มมากนะคะ คนไหนซื้อไปแล้วก็ขอบคุณนะ ตัวนี้สวยนะคะ นะคะ250 บาท อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะอัดผ้ากาวเรียบร้อยตัดเรียบร้อยนะคะ250 บาทนะคะ นะคะ คนละลายนะคะเห็นลายเนาะวันนี้มีแสงแวบๆนะคะ นะคะ250 บาทค่ะค่ะ แล้วก็งานขอนะคะงานข้าราชการเรา งานขอรักขอไม่ใหญ่นะคะตัวนี้ขอเล็กๆนะคะ ขอเก๋ๆนะลายสวย โอเค จบค่ะขายจบแล้ว นะคะพอดีจะไปส่งหลานเนาะต้องขอโทษ พูดเร็วๆ <laughs> ขายเร็วๆไปเร็วๆก็ เพื่อนเพื่อนถักหรือว่าเพื่อนกัลยาณมิตรก็ F เร็วๆนะคะ <laughs> F เร็วๆส่วนอาการน้องเอก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะ ยังเดินมากไม่ได้นะคะยังพักฟื้นอยู่วันนั้นมายกให้รู้สึกเขาไม่ค่อยดีก็เลยบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวคุณแม่ทำเองนะ <laughs> คุณแม่ทำเองทุกเรื่องดีกว่านะคะ เกิดเป็นแม่นะคะต้องทำได้ทุกอย่างหนึ่งตัวอย่างต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของบุตรนะคะเราต้องดูแลบุตรดูแลหลานเป็นตัวอย่างให้เขาการสอนเราไม่จำเป็นต้องพูดเยอะนะคะแค่กระทำให้เขาเห็นเนาะโอเคน้องกัปตันมาแล้วงั้นขออนุญาตไปส่งหลานนะคะทำมารักษานะคะสวัสดีค่ะ